เยี่ยมมากพูดดีๆครับ
ครับผมพูดได้ดีครับ แต่ผมนี่หวั่นนะ
ยังไง
คือเวลาเราถ่ายเวลาเราเล่นน่ะ
กูก็หวั่น รู้ว่ากูหวั่นอะไร
หวั่นอะไรพี่
หวั่นว่ามึงจะเล่นหรือมึงจะจริง
จริงจังจริงจังจริงจัง
ถ้าเราไม่มีอะไรผิดเราก็เฉยๆ
จริงจังจริงจัง
แต่คือเหมือนเราลุกลี้ลุกลน
อ๋อเปล่าไม่ได้เกี่ยวกับผมเกี่ยวกับงานนี่แหละ
ไม่งาน
อันนี้จริงจังละ
อ่าโอเคนี่จริงจังหลักการ
อันนี้ถือว่าจริงจัง
อ่าจริงจัง
มีสาระ
เดี๋ยวถ้ากูหวั่นตอนไหนกูจะบอก
โอเค
เพราะกูไม่รู้ว่ามึงจะอันไหนจริงอันไหนเล่นไง
เฮ้ย นี่คน
เออ
train ผมในกองเลยนะนั่งคุยกับผมได้เป็นเวลาชั่วโมงเนี่ยเขา train ผมนะทุกเรื่องเลยเอาเรื่องไหนบ้างดีพี่ที่พี่ train ผมอะ
อ๋อ อันนี้ ขอบคุณมากขอบคุณมากที่พูดดี
แต่เรื่องผู้หญิง
ไม่เคย
โอเคโอเค
ใช่
แล้วไม่ไปหยิกหลังเขาทำไมอ่ะ
ผมจะโตเป็นพี่เกรทวรินทร
มืออยู่นี่
อะไรนะ
ผมจะโตเป็นพี่เกรทวรินทร
จริงๆเขามีรุ่นพี่ใน
นี่
ผมชอบแววตาเขา
วงการตั้งหลายคนนะ
เสื้อเขียวนี่ตัวจับประเด็นเลย
ไปไหนไหมอีหว่าไปไหนละ
อะไร
ผมชอบแววตาเขาเวลาเขามอง
เออ อืม
ไม่ต้องนี่ตัวจับประเด็นเลยนั่นตัวชง
อืมได้หมด
การสัมภาษณ์แบบดาราแสดงมันต้องมีความบันเทิงอยู่ในการสัมภาษณ์นะ
จริง
นี่ไงความบันเทิงผมเลย
เออ
make เรื่องปลอมๆว่าพี่เกรทแบบมีอะไรอย่างนี้
มึงยิ่งพูดยิ่งดูโกหก
ฮะ
เออ
มึงยิ่งพูดยิ่งดูโกหกอย่าพูด
เออเฮ้ย ไม่ใช่อย่างนี้มันไม่เป็นอย่างนี้เออ
ใส่แว่นเลยอ่ะ
อ๋อ
หลบสายตาแล้วอ่ะ
แป๊บนึง ที่รุดเข้าไปอีกใส่แว่นน่ะ
คอมเมนต์ว่าไงบ้างเนี่ย บอกสัมภาษณ์อะไรก็ไม่รู้
แล้วไงต่อ
นี่แหละนี่แหละ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้กวนมึงนะถ้าสมมติไหนมึงพูดดีกูอยู่ข้างมึงเสมอ
เออ
แล้วกูพร้อมที่จะพูด
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ดีเหรอพี่ไม่ข้างผมเหรอ
ข้าง
ไม่เรื่องจริงเพราะมีอาจารย์เลยที่เป็นอาจารย์พี่ตอนเข้าวงการใหม่ๆผมแค่อยาก
แล้วถาม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ขิงเฉยๆใช่ครับ
เออ อ่ะ
เมื่อกี้มันมีน้ำ
อ่ะมาแล้ว
ติดปาก
เหมือนทุกคนลุ้นกับเด่นคุณนะว่าเวลาจะพูดอะไรเนี่ย
ต้องการ บอกว่าเสื้อเขียวน่ากลัวใช่ไหมเจอเสื้อลายมาแล้ว
คือรอลุ้นตลอดว่า มันจะพูดอะไรแล้วมันจะจบยังไง
เสื้อลายคนจับประเด็น เนี่ยสองคนเนี้ย
เออ
แต่ดีน่ารักน่ารักเพราะกูถ่าย
ดีโอเคโอเค
จอยมายืนตรงนี้คนมา
วิดีโอไว้แล้ว จอยอยู่นั้นแหละลูก
part ของเราต้องเป็นพี่น้องกันมันจะต้องสนิทกันมากแค่ไหน
ผมโอ้ยผมสนิทไม่รู้ครับแต่ว่าสัมผัสได้รู้สึกเหมือนเป็นพี่น้องกันจริง
อืม
อะไรที่เด่นคุณสัมผัสได้ว่าพี่เกดเป็นพี่น้องจริงๆถ้าพี่เกดไม่นั่งอยู่ตรงนี้
อ่ะสมมติกูไม่อยู่
เออ
พูดดี
แต่กูอย่ามอง
ๆ
ๆอ่ะสมมติกูเป็นผีกูเป็นผี
เอาจริงนะผมรู้เอาผมรู้สึกแล้วที่ผมรู้สึกนะเอาความจริงเลยดีกว่า
มึงพูดดีๆนะ มึงพูดดีๆนะ
ความจริงความจริง
พี่มั่นใจว่าเด่นคุณพูดได้อยู่แล้วถ้าเกดอยู่ไม่อยู่ก็พูดได้
ผมรู้สึกว่า ว่าในตาเรามีอะไรที่แบบบางอย่างคล้ายๆกัน
อ่ะไหนมองตาสิคะ
อ่ะมองจ้องจ้องตาเลย
ไปจะไปวายเลยเหรอ
เดี๋ยว
สายวายไงเออ
จ้องเลยจ้องเลย
อ่ะจูบเลยจูบ
อ่ะจู
<laughs> อย่าเลย
เหมือนอะไรทำไมเด่นคุณคิดว่า
ไม่รู้เหมือนกันครับผมรู้สึกเพราะว่าล่าสุดผมก็ดูละครผมอีกเรื่องหนึ่งอยู่แล้วผมก็เห็นแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเหมือนพี่เกดดีนะเพราะว่าตัวละครค่อนข้างเจ้าชู้นิดนึงเออล้อเล่นล้อเล่น ไม่ตัวละครอบอุ่นมากๆอันนี้พูดเล่นพูดเล่นขอโทษขอโทษขอโทษ
คือเราจะบอกว่าเกย์เจ้าชู้เหรอคะจริงๆแล้ว
เฮ้ยอย่าขอโทษแบบอย่าขอโทษแบบเยอะมันดูน่าสงสัย
ไม่ ไม่มีตัวละครค่อนข้างอบอุ่นมากผมก็เลยรู้สึกว่าเขาคล้ายๆพี่เกด
เออ
ตัวนั้น
เรื่องนี้เหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่เรื่องนี้เรื่องนี้เลยนี่
อ่ะแต่
เรตติ้งดีด้วยนะเรื่องนี้
เขามีหลายแฟนนี่เขาต้องเลือกนี่ใช่ไหม
เรตติ้ง
เขามีแฟนเดียวเขามีแฟนคนเดียว
แต่เขาต้องเลือกนู่นนี่นั่นนี่
ใช่
ฮะเขา
เจ้าสาวบ้านไร่พระเอกคุณเล่นเรื่องนี้เรตติ้งดีเลยนะ
เออ
เฮ้ยคุณเอาเรื่องนี้ก่อนดิ
อ
เอาเรื่องนี้ก่อ๋น
อโทษโทษโทษ
เดี๋ยวดู
แล้วพอได้คุยกันจริงๆมันเป็นเหมือนที่เราคิดไหมพี่เกดเขาเป็นเหมือนที่เราคิดไหมว่าเออเป็นพี่
ไม่เด่นเล่นเรื่อง
เขา
ชายที่อบอุ่น
ใช่เขาเป็นพี่ชายที่อบอุ่นของผมเพราะว่าเวลาผมมีเรื่องอะไรแบบค่อนข้างไม่สบายใจก็นี่แหละพี่เกสนี่แหละแล้วพอคุย
อืม
สมคุยกันได้เป็นชั่วโมงเลยนะครับ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็
อืม คุยเรื่องอะไรกันนะอยากรู้ขอโทษด้วย
คุยเรื่องสาวๆไหมคะ
ฮะ ไม่มีไม่มีไม่โกหกไม่ค่อยเป็นเลย ไม่แต่คุยเรื่องสาวๆเนี่ยคือให้เขาแนะนำนะไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะพูดว่าเขามีอะไรเขาไม่ได้พูดนะ
แป๊บนึงทำไมต้องให้เขาแนะนำอ่ะ
เขาแนะนำให้เราเหรอ
เออทำไมต้องแนะนำเขามีเยอะให้เลือกหรือว่ายังไง
ไม่เขาแนะนำว่าควรทำตัวยังไงควรปฏิบัติยังไงกับ
อ๋อ
ผู้หญิงเพราะว่าผมเป็นผู้ชายหามๆ
อ่า
อ่ะ เขาแนะยังไงบ้างเขาแนะยังไงบ้าง
ใช่
พูด
อะไรครับ
อาจารย์คนนี้อาจารย์
ดีๆนะ
แนะยังไงบ้าง
ท่านอาจารย์คนนี้
ไอเด่นเด่นมึงอย่าไปบ้าจี้ตามสองคนนี้
ก็ประมาณว่าให้
มึงอย่าไปบ้าจี้ตามสองคนนี้
ไม่จริงๆจริงๆเ
โอเคต่อ
จริงๆ
อ่าเออตอบความจริงไปเลย
เออ
ขาสอนให้ผมให้เกียรติผู้หญิง
อ่า
อ่า
พยายามเวลา เพศแม่อะไรเงี้ย
อ่า
เราต้องให้เกียรติแล้วก็
อ่า
แต่ตัวเองอ่ะต้องมีความเป็นผู้ชายด้วยต้องมีความเป็นแบบต้องมีความเป็นแมนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ต้องให้เกียรติผู้หญิง
อ่า เขามีสอนไหมถ้าตอนนี้เออเด่นสมมติถ้าเด่นคุณตอนนี้เด่นคุณโสดแล้วเด่นคุณคุยหลายคนอย่างเงี้ยเขามีสอนไหมวิธีว่าต้องคุยยังไง
ไอคำถามอย่างเงี้ย
การหลบหลีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาไม่ให้
สมมติอันนี้เรื่องสมมติไม่ใช่เรื่องจริงอย่าคิดว่าเรื่องจริงเรื่องสมมติ
เขาไม่ให้เขาไม่ให้มีแฟนหลายคนครับ
เพราะว่า
เขาไม่ให้มีแฟนหลายคนเขาบอกว่าสองคนก็เหนื่อยแล้วครับ
เออก็จริง
<laughs> เราเล่นรัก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 เหมือนเดิม
เอ อ มันยังไงอะ
รักเหมือนเดิมรักเหมือนเดิมฮะ
เออ
มันเป็นมุกครับ
ขยี้สิ
มันเป็น
วลีสุนทรสอนจริงไหมคะ
ขยี้
อะไรครับ ก็สอนครับสอน
อาจารย์คนนี้เป็นยังไงบ้างถ้ารู้สึกว่าถ้าเราต้องสอบเอออาจารย์นี่เขา
เออเขามือโปรไหม
มือโปรครับเขา
ในการหลบหลีกเหรอ
เวลา ไม่
เรานี่ก็ชง
เวลาเขาสอนเนี่ยเราจะเห็นภาพเลย
กูจะบอกงี้ว่าไม่ต้องตอบทุกคำถามที่สองคนนี้ถาม
เออ
แสดงว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะ
ก็ได้
ใช่ครับเขาผ่านอะไรมาเยอะประสบการณ์
เอาประสบการณ์มีประสบการณ์
แสดงว่าใน Google ก็คือเป็นเรื่องจริงหมดที่มันขึ้นมาปุ๊บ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 
มันจริงบ้างไม่จริงบ้าง
ผมว่าความรู้ใน Google อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดครับ
อ่า
ซึ่งความจริงก็คือกฐินพระป่าสามัคคีอะไรเงี้ยไม่มี
พวกนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยคือความจริง
เฮ้ยเขาชวนผมทำบุญ
เห็นว่า
เขาชวนผมทำบุญเขาเป็นคน
ปล่อยอะไรปล่อยโค
กับน้องคนไหน
ปล่อยโค หรือว่ายังไง
ตัวปั่น
เขาถ่ายวิดีโอไว้ให้ผมตอบยังไงอะ
เออ
มันก็ตอบได้ไม่เหมือนเดิมแล้ว
โอ้ย
เออ
อ่ะทำไมคิดถึงไปสอนน้องเรื่องนี้คะ
แนะนำชีวิตแนะนำแนวทาง
ผมเพิ่งเลิกกับแฟนไง
แนะนำแล้วก็อันนี้พูดจริงๆแบบไม่ติดตลกเลยนะเอาแบบไม่
เออ
ไม่เอาไม่ติดตลาดเลยเอาจริงจังเลยจริงจังเลยเอาโอเค
ติดตลกเอาแบบจริงจังจริงจัง ไม่ก็แบบว่าก็เด่นก็ดูหน้าเศร้าๆก็นั่งคุยกันแล้วก็แชร์ชีวิตแชร์ประสบการณ์ชีวิตอย่างนี้ดีกว่า
แป๊บนึงเศร้าตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ยังเศร้าอยู่อีกเหรอ
วันนานแล้วผ่านมาแล้ว
นานแล้วนานแล้วแต่ว่า
อ๋อมันผ่านมานานแล้วโทษทีเออ
ใช่ใช่ก็เรียกว่าเหมือนปรึกษากันแล้วก็แชร์ในความรู้ของเราในความที่เราเคยผ่านอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะ
ประมาณนั้น มันก็มีบทเรียนมันก็มีบทเรียนใช่
อืม
เราเรียนมาหลายปี
ทั้ง เออก็เป็นบทเรียน
อืม
ใช้พูดสเปคพี่เกสเลยไหมล่ะ
เออ อ่ะพูดอ่ะแป๊บนึงอ่ะเกตหยุดเกตหยุดก่อนอ่ะพูดได้ตรงกับเมื่อกี้สามแยกเมื่อ
สเปคพี่เกดเป็นยังไง
เดี๋ยวกูจะบอกอะไรให้เขายังไม่ได้ถามไม่ต้องไปจูดประเด็นเพิ่ม
กี้ อ่ะพูดมา ดูดิว่าตอบเหมือนที่สัมภาษณ์มาเมื่อกี้ไหม
เออ สเปคเกดเป็นยังไงคะ
อันเนี้ยต่อให้มึงจั่วไปแล้วแล้วเขาไม่ถามต่อเราไม่พูดเราก็ไม่ผิดไม่ต้องพูด
โอเค
โอเค
อ่ะ
สเปคเป็นยังไงคะ
สเปคเจอ
เขาชอบคนเก๋ๆคนที่แบบ
อ่า
นี่
ไม่ต้องตอบ
ให้พื้นที่ซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อ่า
พอแล้วเออหยุดแค่นี้หยุดโอเคประมาณ
ใช่ โอเคโอเค
อ่า
นั้นครับคำถามต่อไป
จริงๆเห็นว่าเขาเจ้าชู้ไหมคะ
ไม่นะครับถ้าพูดถึงความเจ้าชู้แบบสมมติมีแฟนใช่ไหมครับผมไม่คนนี้ไม่คนที่สอนให้ผมมีแฟนคนเดียว
นี่ นี
แล้วตอนนี้
เออ
่
คะเขาโสด
ฮะตอนนี้เขาโสด
เจ้าชู้ไหมคะ
ไม่รู้
ทำไมเสียงสูงอ่ะทำไมเราเสียงสูง
เสียงอย่าสูงเสียงอย่าสูง
ไม่รู้
เออ
อืม
โอ้ยตายตายตาย
พี่เกตดีใจไหมเขายกให้เราเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์เกต
ผมจะเป็นเขาต่อในอนาคต
นี่
ถ้าพูดจริง
เจ้าชู้เหรอ
เป็นได้
อ่ะ
ไม่หมายถึงเจ้าชู้ก็เป็นได้ครับเป็น
อ่ะ
อ่า
ได้
แล้วทำไมเราถึงอยากเอาพี่เกตเป็นไอดอลแบบว่าตั้งเป้าแบบเป็นพี่เกต
เขา
เป็นไง
แววตาเขาดูอบอุ่นดีครับ
เป็นไงเป็นไง
เออ
เขาดูแบบอบอุ่นมากๆเลยเวลาเขามองอะไร
ตัดไม่ได้หรอก
เพราะจริงๆรุ่นพี่ในวงการมีตั้งเยอะแยะเราก็แบบเออ
ตัดไม่ได้หรอก
ฮะ
รุ่นพี่ในวงการก็มีตั้งเยอะแยะ
อย่าตัดเลย
แต่ผมชอบไงผมชอบอย่างเงี้ยแววตาอบอุ่นไง ใช่
จับมือ
ผมลองไปมาหลายคนแล้วแบบป๊อปถากูลก็ลองไปมาแล้ว
อ่า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องพูดถึงคนนอกวง
เออ
เดี๋ยวยาว
โอเค
แสดงว่าพอมาร่วมงานกันเรื่องนี้รู้สึกว่าคลิกกันเลย
อันนี้ดีสุดอันนี้ดีสุด
ดีสุด
จริงจริง
ใช่อันนี้ดีสุด
อ่า
จริง
อ่ะพี่เกตถ้าน้องเขาอยากเอาเราเป็นไอดอลเรามีการแนะนำแนวทางเกตวรินทร์ยังไงบ้างถ้าจะเดินเส้นพี่
อันนี้พูดจริงๆเลยพูดจริงเลยแบบไม่
ครับ
เออ
จำเป็นต้องเป็นเด่นก็ได้สำหรับทุกๆคนผมก็หวังดีกับทุกๆคนเลยถ้าเกิดว่าใครแบบมาปรึกษาอะไรได้เลยจริงๆเรื่องการใช้ชีวิตนะเรื่องการใช้
แนะนำหลายคนไหมคะที่ผ่านมา
ใช้ชีวิตใช้ชีวิต
ชีวิต ใช้ชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง
อ่า
ใช่
แต่ก็มีบ้าง
ถ้าเขาถามมาก็ตอบไป
ก็ล่าสุดที่ผมไปงาน
เออ ยังไงยังไง
มันยังไงมันยังไง
ยังไง
ล่า
ไม่ต้องขยายแล้วกูขี้เกียจแก้ตัวแล้ว
ล่าสุด ไม่อันนี้ของผมเองล่าสุดที่ผมไปงานเจอพี่บอยปกรณ์
อ๋อ อ๋อ
ผมก็ไปคุยกับพี่บอยปกรณ์พี่บอยว่าเฮ้ยไอเทน เรื่องนี้มึงต้องปรึกษาเกสเลย
เรื่องอะไร
ฮะ
เรื่องอะไร
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาพูดเลยเขาบอกเนี่ยมึงต้องคุยกับเกสได้เยอะเขาพูดย้ำหลายรอบมามึงต้องคุยกับเกสได้เยอะเขาพูดอย่างงี้ใช่
อ่า
เดี๋ยวสื่อเขาก็อยากรู้
ฮะ
แล้วเดี๋ยวสื่อเขาก็อยากรู้เดี๋ยวเขาก็ถาม
ไปถามบอยก็ได้ แต่เรื่องแต่
แล้วทำไมส่วนมากเด่นคุณจะปรึกษาอะไรพี่เกต
ฮะ
ถ้าเรื่องที่ต้องรู้สึกว่าถึงอาจารย์เกต
ต้องปรึกษาเรื่องอะไร
ต้องเรื่องอะไรถึงอาจารย์เกต
เรื่องเรา
เด่น
ขอโทษ
พลังเราต้องแข็งแรงหน่อยหรืออย่าไปอ่อนตามเขา
ไม่ผม
เราต้องมีพลังหน่อย
ต้องปรึกษาเรื่องอะไร
จะตอบ ผมจะตอบตรงนู้นผมก็เกรงใจตรงนี้ไง
เออ
เอออ่ะเขาไม่อยู่เขาไม่อยู่
ก็
เรื่องอะไรที่ต้องถึงจานเกตเรื่องนี้ต้องถึงจานเกต
พี่หวากูอยู่
คือ ผมอาจจะเป็นคนอ่อนเรื่องชีวิตรัก
เออ
ผมอาจจะเป็นคนอ่อนเรื่องชีวิตรักมาก
อ่า
แปลว่าพี่เกดนี่แข็งแกร่ง
บอบบางบอบบาง
ๆแต่คนนี้เนี่ยผมมองเห็นถึงหินผาที่แข็งแกร่ง
เออ
ใช่
ใส่แว่นแล้วใส่แว่นแล้ว
ใส่แว่นมีพิรุธนะ แว่นไม่มีพิรุธ
สายตาล็อกแรก
ผมให้
คนเขาจะเข้าใจกูยังไง
เป็นคนจิตใจดีไงที่เอาใจแฟนเก่ง
ใช่
จริง
อ๋อ
ตอนมีแฟนในช่วงเวลาที่มีแฟน
เออ
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะ
ตอนนี้เขาโสดจริงไหมคะ
ฮะตอนนี้โสดจริง
อืม
โสดจริง
ครับ
คุยกี่คน
ฮะ ไม่นะไม่ได้เล่าให้ฟัง
กูไปแล้ว
โอเคนะโอเคนะ
อะไร
อ่ะสุดท้ายละให้โอมกับเนทฝาก
เฮ้ย
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยผมลิขิต
โอ้โห
คิวบอยคิวบอยเลยผมลิขิต
แล้ว มีไลฟ์ด้วย
กลับมาไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> กลับมา
เขาฝาก
อ่ะฝากหน่อยผมลิขิต
เอาใหม่
อยุธยาบอ
ไม่
ปึ๊บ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 
ยแบนด์พวกเราด้วย
รู้สึกว่าโอมกับเนทก็คือรู้สึกนั่งฟังเออมันคือเรื่องจริงแต่มันจะเสิร์ฟ
ปึ๊บ มันคือความบันเทิงมันคือความบันเทิง
ไม่กูขออยู่เงียบๆดีกว่า